สวัสดีครับพบกับ FCMOBILE อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว คิง เคนนี่ อีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งเคยรีวิวไปแล้วในตอนที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นั่นเป็นตอนที่เขาในตำแหน่ง ซี เอฟ นั่นเองครับตอนนี้มาตำแหน่ง Striker โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ครับด้วยความที่เรา full team ลิเวอร์พูลนะครับก็คงจะต้องหนี ไอ ดี นี้ไปไม่พ้นแน่นอนครับถ้าจะรีวิวนักเตะลิเวอร์พูลก็คงจะต้องเป็นรีวิว ไอ ดี นี้แหละนะครับยกเว้นฟานไดตัว เก้าสิบแปด เพราะมันแพงนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่นะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกดาดฟ้าก็ขาย มูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับสำหรับ King Kenny นะครับหรือว่า Kenny Dalglish นะครับก็เป็นทีมชาติสกอตแลนด์นะครับนักเตะไอคอนนะครับเท้า ห้าห้า ครับมีข้อดีแน่นอนในสำหรับ patch นี้นะครับในส่วนตัวนะครับก็อัพมาใน skill ของการยิงนะครับแล้วมันก็จะได้ skill ในเรื่องของการทำประตูเพิ่มเข้ามานะครับ ในเรื่องของการอัปเดต การ train นะครับเป็นเม็ดแดง train ไปที่ สิบแปดนะครับก็ stat อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอ train เพิ่มอีกนิดนึงนะ เพิ่งได้นักเตะอะไรมาเพิ่มอีกนิดนึงครับเป็น สิบเก้า แล้วกันครับ มา สิบเก้า นี่ก็ถือว่า stat ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับหนึ่งก็คือ speed ครับ speed ต้น speed ปลายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบทั้งคู่นะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงบอลดีขึ้นแน่นอนครับเนี่ย เลี้ยงลูกความควบคุมลูกบอลความคล่องแคล่วว่องไวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ skill move สี่ดาวพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้าครับสามารถเล่นนอกจาก striker ก็เป็น ซี เอ็ม หรือว่า ซี เอฟ ก็ได้นี่ไงครับ พอเราอัพมาทางนี้ครับ stat ตรงนี้ก็เลยสูงขึ้นนะครับคุณสมบัติของ King Kenny นะครับก็คือเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อนแล้วก็เล่นเพื่อทีมครับ work rate ของเขาเป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปลง Manager สักสองเกมนะครับดูว่า King Kenny เอ ไอ ดีมากน้อยขนาดไหนครับว่าแล้วไปชมกันเลยนี่ครับโอเคครับในส่วนของ ลิเวอร์พูลนะครับก็มาด้วย สี่ สาม สาม Holding นะครับประกอบไปด้วย King Kenny นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า มาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding ฮะ วันนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ไปครับ สตีเวนเจอราร์ด ออกมาทางซ้ายที่ที่จอห์นบาร์นะไหลออกมาทางโรเบอร์สันครับ นี่ จังหวะตัวกลับแล้ว เจซินโย ไหลมาทางขวาให้ที่ชิโนล่าชิโนล่าเปิดบอลมาอย่างนี้แล้วอือหืออลิสัน รับไว้ได้ครับผม แล้วก็เปิดบอลมาตรงกลางไม่มีใครนะแต่ยังได้เฉยเลยจอห์นบานตัดบอลได้ครับ จังหวะนี้ดันกิสอยู่ไหน ดันกิสอุ้ยลูกนี้ถ้าไม่ล้ำนี่คือแหลมเลย อือหืออย่างสวยเลยครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจังหวะคิงเคนนี่ครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะ คือดูอีกรอบนึงครับดูไม่ได้ซะด้วยครับแล้วลูกนี้ก็โหม่งไปด้วยนะครับถือว่าโอเคเลย เพื่อนจะคว้าตัวก็คว้าไม่ได้นี่ครับ ขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ การหาช่องของเขาเมื่อกี้ถ้าสังเกตดีๆครับการหาช่องของเขาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อืตรงนี้ เคลียร์ออกไปก่อนครับจอห์นบานแอบมงตั้งมาได้อย่างนี้กันไม่ล้ำล้ำไหมไม่ล้ำครับไม่ล้ำ ล้ำแล้วโอ้โห กรรมการยกธงมันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ อยู่ฝั่งนี้ครับกรรมการยกธงอ่ะฝั่งโน้นไม่มี แหมนึกว่าไม่ล้ำ ฟิมปองครับเปิดมาหมงตั้งไปออกไม้ออกแล้ว เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอลครับ ทุ่มมาที่วิเอล่า เข้ามาชิโนล่าครับชิปมาสวยๆลูกนี้แต่ชิโนล่ายังได้บอลอยู่ยังไงฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม จังหวะนี้เคลียร์ออกมาไม่ดีครับชิโนล่าจับบอลไว้ได้ครับแล้วก็จ่ายมาที่เบลลิงแฮมหาจังหวะยิงครับ เนี่ยหม่ง หม่งออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหม่งตั้งให้เบลลิงแฮมหม่งตั้งให้ชิโนล่าแล้วก็ชิโนล่าก็จ่ายมาที่เบลลิงแฮมก็เรียบร้อยไปครับผม นะครับ เราดูที่ดันกิสเท่านั้นนะครับ อย่าไปดูกองหลังพี่ นะครับลูซิโอ เควินเดบรอย ไหลมาที่ชิโนล่าครับ เดบรอยชิโนล่า ลูกนี้ดักไว้ได้ครับอาโน สี่สิบสามแล้ว ดันกิสให้สังเกตดันกิสนะฮะนี่ดันกิสเนี่ยนี่ แม่หมดก่อนครับ เราไปดูการตัดเกรดกันดีกว่า ในส่วนของคิงเคนนี่นะครับรู้สึกว่าจะแต้มดีกว่าเพื่อนเลยนะที่คือเพื่อนๆสอบตกหมดเลยนะครับ คือต่ำกว่าหกนี่คือสอบตกหมดเลยนะมีคนที่รอดคนเดียวเออมีมีคนรอดมีอ่าซูบอสไลน์แล้วก็ดันกิสนะครับที่เหลือสอบตกหมดเลย ลูกนี้ ยังไงฮะอ่าเขียนไว้ได้อยู่โคนาเต้ ออกมาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ แล้วเป็นการจ่ายให้อาโนอาโน อาโนยังไงอาโนไปเฉยเลย โมซาร่าไม่ได้แล้วโอ้โหจังหวะที่ควรจะจ่ายไม่จ่าย จ่ายผิดจังหวะแล้วเมื่อกี้แล้วตัดบอลได้อยู่ไหมได้อยู่ แล้วฟาวเลยแจซินโยครับ เป็นลูก set piece ของอาร์เซนอลครับเปิดเข้ามาตรงกลางอย่างนี้ก็เข้าซองอาริสันไปเรียบร้อยครับผม ฉันบอก รีบขึ้นไปเลยรีบขึ้นไปเลยมงตั้งมาเนี่ยเยี่ยมจอห์นบาน จับบอลไว้ที่เจอราร์ดแล้วมาที่ดันกิชครับนี่ครับดันกิชดู เอ ไอ ของเขาครับหนึ่งต่อหนึ่งการประกบหนึ่งต่อหนึ่งเป็นอย่างไร เป็นอย่างไง โอ้เปิดอยู่ เหมือนจะดีแหละมันเปิดได้แหละแต่มันก็ เข้าซองอ่ะเอ้าใครว่าวอ่ะเมื่อกี้เบอร์สองใครว่า มงตั้งผิด อุ้ยลูกนี้อืม เป็นลูก corner ฉลับออกไปครับ เควินเดอะบอยเอ้า โอ้ สุดยอดเลย โดนลูกนี้ไป ลูกนี้เปิดมาครับฟานได กับคิมมินแจโอ้ สู้คิมมินแจไม่ได้เฉยเลย จากนำนำครับตอนนี้ตามไปแล้วนะ มาครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ กระชากออกมาทางซ้ายให้ที่จอห์นบาน โรเบอร์สัน โรโบเปิดติด แต่ก็ยังได้อยู่นะเปิดอีกก็ได้นะ ดันกีดไม่ได้แล้ว นาทีที่แปดสิบเจ็ดครับแล้ว ไม่มีบอลอยู่กับตัวซะด้วยครับ งานหยาบแล้วตอนนี้งานหยาบแล้วเรียบร้อยไปครับผม โอเคครับเกมที่สองฮะ วันนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เหมือนจะเป็นทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม มาด้วย สี่ สาม Holding เหมือนกันนะครับ กองหน้าของเขาเป็นยูเซบิโอครับในส่วนของเราก็เป็นดันคิชนี่ฮะ เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เคลียร์บอลก่อนครับ เจอราลูกนี้แทงทะลุช่องมาที่จอห์นบานจอห์นบานจับไว้อย่างนี้แล้วยิง อือหือ โอ้โห หลุดกรอบเฉยเลย นึกว่าเป็นประตูแล้วไม่ได้นะครับผม ลูกนี้ฟันได้ ดวลกันยังได้อยู่โรเบอร์สัน ไหลมาที่ซูโบสไลน์แล้วมาที่ดันกีดดันกีดจับบอลแล้วยิงเลยโอ้ลูกนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยใครไม่รู้ชาร์ลอตเบกหรือเปล่า สูงมากใช่จริงด้วยชาร์ลอตเบก สูงมากหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปครับลูกนี้ ได้อยู่ฟันได โซโบสไล เข้ากลางมาที่โรเบอร์สันครับ มาที่มาสเคลโนแทงไปช่องนี้คิงเคนนี่เจอล่าเฉยเลย เคนนี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับเคนนี่อยู่ตรงนี้ มันเป็นซาร่าครับ จองเพื่อนแล้วเปิดมาให้ดังกีดหม่งตั้งมา แล้วโมซาร่าอีกฝั่งหนึ่งก็เคลียร์ออกมาครับ บอลยังเป็นของลิเวอร์พูลครับ มาชเคลโน ที่เจอราร์ด โซโบสไลออกมาทางขวาให้ที่อาโนครับ โซโบสไล ที่โมซาร่า แล้วเปิดอย่างนี้ไม่อุ้ย ได้นะ โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับทุกคน คือ เมื่อกี้ผู้รักษาประตูก็ ปัดออกมานะครับแต่ โซโบสไลเรายิงไม่ตรงกรอบฮะ ถ้าตรงกรอบมีลุ้นนะมีลุ้น ครับโมซาร่า โมซาร่าล็อกมาหนึ่งที จะเปิดไหม เปิดอย่างนี้โอ้โหสวยงามครับผม เคน เคนนี่ดันกิสเป็นตัวหลอกครับจอห์นบาร์นี่ตัวจริงให้ดูอีกรอบนึงฮะจังหวะนี้ครับเนี่ยเคนนี่ครับทำให้ กองหลังอีกทั้งสองคนเนี่ย ไม่กล้าประกบนะครับซึ่งจอห์นบาร์ครับเป็นคนเข้าเข้าฮอตไปครับผมคือนำไปก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โรเบิร์ตสันอีกฝั่งหนึ่งครับรุยดิอาส รุยดิอาสจะไปเองอ่าหมดเวลาก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดในเกมนี้กันฮะดันกิส หกจุดสาม ครับ ทุกเกมนี้รู้สึกว่าจะทุกคน เล่นได้ดีกว่ามาตรฐาน นะครับ หกจุดหนึ่ง เออนี่มีมีมีอลิสันที่มาตรฐานกับโคนาเต้ครับที่เหลือสูงกว่ามาตรฐานอ่ามีอาโนด้วยอีกคนหนึ่ง ที่เหลือสูงกว่ามาตรฐานครับที่เหลือ หกจุดหนึ่ง ขึ้นไป เจอละครับไหลมาที่มาเชลโน่ฮะลูกนี้จ่ายแรงไปหน่อยครับผมเป็นจังหวะโต้กลับของเลเวอร์คูเซ่นแล้วลุยดิแอสลุยดิแอส อย่างนี้แล้วโอ้โห เรียบร้อยเลย ลุยดิแอส เออเป็นร่างไวการ์ดซะด้วยนะนะ ลูกนี้ครับอาริซอนวิ่งมาแล้วแหม ปิดมุมไม่อยู่ฮะ โดนไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จอห์นบาร์ เจอร์ราร์ดจันกิช เจอร์ราร์ดเดนสันกันฮะมาเชลโน ดันกิสยิงเลยโอ้โหลูกนี้ มาฮะ เบลลิงแฮม จ่ายมาโอ้ยยูเซบิโอครับ ลงมาล้วงบอลต่ำเหมือนกันนะฮะยูเซจังหวะนี้จะส่งให้ใครจะเลี้ยงไปเองเหรออ้าวได้อยู่ ดักบอลไว้ได้ครับ มาเชลโน่ครับมาที่โมซาร่าดันคิด กระชากไปแล้วหนึ่งทีแล้วอย่างนี้อย่างนี้ยิงดิ โอ้โห เอาอะ นี่เห็นความชัดเจนของดันคิดแล้วใช่ไหมทุกคน เนี่ย เอ ไอ เขาดีนะครับผม โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ จังหวะนี้ล็อกมาล็อกสามเลยนะ หลุดสามเลยนะทุกคน เมื่อกี้มีสามคนประกบนะครับแต่ดันกีดนี่ทำให้ตัวเองนี่หลุดเดี่ยวมาได้เฉยเลยฮะ ก็ต้องบอกว่า โอ วี อาร์ นักเตะก็มีความสำคัญนะครับทำให้ทีม โอ วี อาร์ สูงขึ้นนะดันกีดก็เป็นตัวหนึ่งที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับแต่ราคาก็ไม่แพงนะ ซื้อเม็ดม่วงมาที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับ แล้วก็ใช้มาเชลโนตีเพิ่มให้เป็นเม็ดแดงนะครับหรือใครมีงบก็ไปเม็ดแดงก็ได้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบล้านประมาณนี้ครับผม แปดสิบห้าไม่น่าจะพลาดนะเกมนี้น่าจะชนะอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดคร่าวๆแล้วกันครับดันกิดดูดีสุดครับ เจ็ดจุดศูนย์ ครับมีบางคนสอบตกไปแล้วนะโดยเฉพาะกองหลังนะครับ จะยังไงฮะจังหวะนี้เออโอเค ประมาณนี้ทุกคน นะสำหรับใครที่ชื่นชอบดันกิดนะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ สูงราคาไม่แพงเท้าห้าห้าครับผมลองไปตามกันได้ครับสำหรับพี่สวัสดีครับ